ระหว่างที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณอยู่ในงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อระดมทุนของกลุ่มกปปสที่ Pacific Club หรือ Pacific City Club คลับ VIP บนถนนสุขุมวิทมีคนดังมาร่วมงานเพียบเลย คุณสุเทพเปิดเผยต่อผู้ร่วมงานเลี้ยงว่า ได้ติดต่อพลเอกประยุทธ์เพื่อวางแผนล้มระบบทักษิณมาตั้งแต่ปี 2553 แล้ว นี่คือคำให้สัมภาษณ์คุณสุเทพนะผมไม่ได้มามโน ผมไม่ได้มาโกหกท่านผู้ชมถ้าอยากฟังอะไรที่ตรงไปตรงมาก็เข้ามาฟังในคุยทุกเรื่องสนธิ คุณสุเทพบอกเงินทุนที่ใช้ในการเคลื่อนไหวตลอด 6 เดือนที่กปปสหมดไปกว่า 1,400 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินของแกนนำและเครือข่ายราว 400 ล้านบาท และเงินบริจาคอีกราว 1,000 ล้านบาท คุณสุเทพพูดอย่างนี้ ตลอดระยะเวลาในการเคลื่อนไหวนานกว่า 6 เดือน เราใช้เงินไปมากกว่า 1,400 ล้านบาท โดยเงิน 400 ล้านบาทนั้นมาจากครอบครัว และพันธมิตรของกลุ่มแกนนำกปปสส่วนอีก1,000 ล้านบาทนั้นมาจากเงินบริจาคผู้สนับสนุนของเรา ผมเนี่ยไม่อยากจะพูด เพราะผมอยู่ในวงการผมรู้ดี นักธุรกิจหลายคนบริจาคช่วยกปปสบางคนอยู่แถวคลองเตย โดนพบเข้าไปขอไป 50 ล้านก็ควักเงินให้50 ล้าน ที่มาจากครอบครัวหรือแกนนำเนี่ยคงจะมีมาจริงแต่น้อยมาก 400 ล้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากบรรดานักธุรกิจที่บอกให้ไปช่วยท่านผู้ชมครับ การติดต่อระหว่างพลเอกประยุทธ์กับทีมงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE กับคุณสุเทพมีการพูดอย่างนี้ ก่อนการประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 พลเอกประยุทธ์บอกผมว่าคุณสุเทพกับมวลมหาประชาชนกปปสอ่อนล้ามากเกินไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่กองทัพจะเข้ามาทำหน้าที่ พอกองทัพเข้ามาทำหน้าที่ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตั้งรัฐบาลในช่วงยังไม่มีการเลือกตั้ง ก็เอาคนโน้นไปเป็นรองผู้ว่าเอาคนนี้ไปเป็นที่ปรึกษา พอมีการเลือกตั้งก็ค่อยเป็นรัฐมนตรี ปัญหาตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเหลือแต่นักการเมืองส่วนใหญ่ที่กระเลวกระลาเขี้ยวลากดิน ส่วนใหญ่เนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเซ้งมาจากทางไทยรักไทยเพื่อไทยเก่าคนนอกเหนียวไปหมดแล้วตั้งแต่มีการแบบใครจะอยู่เบื้องหลังการออกแบบผมไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วกัน วันที่คุณกำลัง enjoy กับการชัยชนะที่ประยุทธ์พันจันโอชา ประวิตรวงษ์สุวรรณอนุพงษ์เผ่าจินดายึดอำนาจมา คุณไปฉลองที่ Pacific City Club คุณใส่เสื้อปาร์ตี้ชุดพราง ข้างหลังมี silk screen ว่าบอกว่าบูรพาพยัคฆ์นะฮะคุณเป็นติ่งทหารเต็มๆเลยนะฮะผมมารูปให้คุณดูก็แล้วกันคุณ happy มีทั้งน้องสาวผมน้องปองอัญชลีไพรีรักษ์อีกคนหนึ่งนะ วันนี้ไปกันไม่ถูกแล้วท่านผู้ชมครับที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เนี่ยผมต้องการที่จะให้ท่านผู้ชมโดยเฉพาะยิ่งคนที่มาจากกปปสได้เข้าใจ ผมไม่เคยตั้งคำถามถามถึงความบริสุทธิ์ใจของคุณที่เข้ามาร่วม ผมเชื่อคุณมีความบริสุทธิ์ใจ แต่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วไงอาทิตย์ที่แล้วไปฟัง ผมไม่ไว้ใจคุณสุเทพเทือกสุบรรณผมเคยพูดอย่างนี้ไปแล้ว